สวัสดีครับต.โต้ง modify นะครับ ตัวนี้เป็นปืนอัดแก๊สนะครับ Crosman นะครับ Vigilante นะครับ ยิงลูกเบอร์1นะครับ แล้วก็ลูกเหล็ก 4.5 มิลนะครับผม ใช้ระบบแก๊ส CO2 นะครับ ยิงลูกเบอร์1ก็คือ.177 นั่นเองนะฮะ เรามาดูด้านในกันนะครับผม นี่นะครับ ตัวปืนนะฮะ ที่ด้ามจับจะเป็น โลโก้ Crosman นะฮะ ตัวปืนเป็นโพลิเมอร์ทั้งหมดนะฮะ ใช้ระบบแก๊ส CO2 นะครับ ในการเล่นนะครับ ก็ด้านบนก็จะมีรางนะครับ ด้านล่างก็จะมีรางสามารถ ใส่อุปกรณ์ตกแต่งได้นะครับ พวกไฟฉายเลเซอร์นะฮะ ให้ดูด้านรอบนะครับ ด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Marking Vigilante นะครับ ความแรงก็ประมาณ 450 up นะครับ 450 ใช้แก๊ส CO2 นะครับ แก๊สหลอด หรือแก๊สหลอดนั่นเองนะฮะ วิธีใส่แก๊สหลอดก็จะมีล็อกด้านใต้เนี่ยนะครับ อันนี้ผมถอดไว้แล้วฮะ นี่นะครับ อีกฝั่งนึงก็ถอดได้นะครับ เป็นแค่ล็อกไว้เฉยๆนะฮะ นี่นะครับก็หมุนเข้าไป ตัวนี้จะเป็น โม่ไว้ใส่ลูกนะฮะวิธีปลดโม่ก็กดด้านบนนี้นะแล้วก็หัก นะฮะ ตัวนี้ใช้สำหรับยิงลูกเหล็ก 4.5 มิลนะฮะ ลูกเหล็กประมาณนี้นะครับ 4.5 มิลนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้สำหรับยิงลูกเบอร์1นะฮะ.177 นะฮะ ก็สามารถใช้ได้ทุกหัวนะครับหัวตัดหัวแหลม แล้วแต่ เลือกซื้อเลือกหานะครับ ที่จะใส่แก๊สก็เหมือนกับ ลูกโม่วินกันนะฮะ CO2 ทั่วไปนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้ปืน สั้นอัดแก๊ส CO2 นะครับยิงลูกเบอร์1นะครับ Crosman Vigilante นะฮะ ก็สามารถสั่งซื้อกับทางร้านเราได้นะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับโทร 0896967105 นะครับโทรมาสั่งซื้อได้นะฮะหรือจะเป็น ID Line นะครับ 0896967105 เช่นกันนะครับYouTube Channel นะครับต.โต้ง modify นะฮะต.โต้งวรรค MODIFY นะครับ พิมพ์ได้เลยนะฮะ ส่วน Facebook Fanpage ก็ต.โต้ง modify นะครับต.โต้งนะครับวรรค MODIFY เหมือนกันนะฮะก็สามารถพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับขึ้นอยู่แล้วนะฮะต.โต้ง modify นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่สั่งสินค้าจากทางร้านต.โต้งนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะฮะ ครบครันนะครับผม ก็ ไม่ผิดหวังในคุณภาพและราคาสินค้านะครับผมวันนี้ขอจากลาไปกับเจ้า ปืนสั้นอัดแก๊ส CO2 นะครับ Crosman นะฮะ ยิงลูก.177 นะครับกับ ลูก 4.5 มิลลูกเหล็กนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับผม